จานนี้จะเป็นกุ้งอบชีสนะคะ ทุกครั้งเลยที่เห็นกุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆนะ เมนูแรกที่ pop up ขึ้นมา คือกุ้งอบชีส เพราะเป็นคนที่ชอบกุ้งอบชีสมาก ขั้นตอนการทำง่ายๆ 10 นาทีก็เสร็จนะคะ วัตถุดิบไม่เยอะหรอก ก็เริ่มต้นด้วยการเอาเนยนะคะ มาไว้อุณหภูมิห้องนะ สับกระเทียมอย่างละเอียดมากนะ เคล้ากับเกลือนิดพริกไทยหน่อยพาสลีย์นิดนึง เคล้าให้เข้ากันนะคะ พอเสร็จแล้วพักไว้ เจ้ากุ้งเนี่ยนะ เราก็ผ่าหลัง ดึงไส้นะคะ เรียบร้อย เสร็จแล้วในส่วนของชีสเนี่ยกบจะใช้ชีส2ตัว จะเป็นมอสซาเรลล่า1แล้วก็เชดดาร์ชีส1นะคะ ก็ใช้สักประมาณอย่างละ1ช้อนโต๊ะก็พอ นะ สับให้ละเอียด แล้วเราก็หลังจากเราแบะท้องกุ้งเสร็จแล้วก็เอาเนยกระเทียมเนี่ยใส่ลงไปนะคะ โปะด้วยชีสหั่นเล็กๆนะคะ ใส่กระทะปิดฝาอบสักประมาณ5นาทีกุ้งก็จะสุกแล้ว พอเปิดมาจะหอมมาก แล้วก็ จะยืดนะคะ มอสซาเรลล่าจะได้ในเรื่องของความยืดเหมือนเรากินพิซซ่าเนาะ แล้วก็ ในส่วนของเชสต้าเนี่ยได้ความหอมมันนะคะ หอมมาก หอมเนยกระเทียมด้วย เนื้อกุ้งนะคะที่สดๆมันจะเด้งนะ แล้วมันชุ่มด้วยเนย หอมชีสนะ แล้วมีกระเทียม จานนี้ หยำอ้วน อร่อยมากๆ ทำง่ายมากๆ